มึงนั่งคุยกับเก้าอี้ตัวนี้ให้รู้ทีเขาชื่ออะไรยังไงจะกินอะไรไหมคุยให้รู้เรื่อง
ถาม
อ่ะคุย
อยากกินอะไรอ่ะ
เออมึงก็คุยกับเก้าอี้ไปเลย
มึงอยากกินอะไรอ่ะ
เออ
มาม่าเหรอ
อ่ะฮะ
มาม่า
อยากกินมาม่าย่ออะไรย่ออะไร
ต้มยำมาม่าเขายี่ห้อมาม่าบอก
มึงก็ถามก็สิ
มันอยากกินมาม่าบอกขอยี่สิบบาท มาม่ายี่ห้ออะไรมันถาม
อ่า
เออบอกไม่รู้
ฮะ
มาม่ายี่ห้ออะไร
มันบอกย่ออะไร
แล้วอยากกินอะไรมั่ง
อ่าอ่า
มาม่า
เออ
หรืออะไร
เออเออ
อยากกินอะไรบอกมาสิอยากกินอะไร
เออเออ
ไหนอยากกินอะไร ไอ้เหี้ยไม่รู้จะซื้ออะไรให้มัน
เออ เอ็งก็คุยกับมันสิ
ก็มันไม่ยอมบอกว่ากินอะไรมีเยอะแยะเลยในนั่น
เอ็ง มันอยากกินอื่นหรือเปล่าถามเถอะ
ห้องน้ำหรือเปล่า
อ่า
ไอ้อะคนไหนลงชี้มาเลย
อะไรกูให้คุยกับเขาเองรู้เรื่อง
มึงจะกินห้องน้ำหรือเปล่า คนนั้นน่ะเอาเก้าอี้มากินกินใช่กิน
อ่ะยังไงยังไง
ตอบมาตอบมา ไม่ตอบเว้ย
มันมันว่าไงมันว่าไง
มันไม่ตอบ มันอยากรู้ว่าต้นอันนั้นน่ะ ต้นอะไร
อะไร ต้นอะไร
ก็อยากรู้ว่าต้นนั้นน่ะเขาจะได้
ต้นอะไรล่ะ
ต้นอิหยังบอก
เขาต้องการอะไร
โย ต้องการอะไรเก้าอี้
เออ
เก้าอี้ต้องการอะไรอะ
อ่ะมันต้องการอะไร
เก้าอี้ต้องการอะไรอะ
เราคุยกับมันนี่มันต้องการอะไร
ไอ้เหี้ยจะรู้ไหมล่ะ
เอ๊ะ
ต้องการอะไรเก้าอี้
เออ
ห้ามตอบกูนะ
อ่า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 เอาไงต่อ
แล้วอยากกินอะไรเก้าอี้
เออ
ไม่ตอบกูอีก
ไม่ตอบด้วย มันหยิ่งปะวะ
เก้าอี้เป็นบ้าหรือเปล่าวะ ไม่ตอบยอมตอบ
เออ เออ เอ็งถามไม่บ้าเปล่าไหม
เก้าอี้กินยาไหม
เออ
ไม่กินค่ะ แล้วจะหายได้ไงอ่ะทำยังไง
ดีกัน
เก้าอี้เก้าอี้
มันขอเก้าอี้ขอตังค์ยี่สิบเอาขอตังค์ให้ยี่สิบ
สิบแปด เก้าอี้ขอตังค์ยี่สิบดิ ไม่ให้นั่น
เหี้ยมึงเริ่มขอตังค์เก้าอี้แล้วมึง
สิบแปดวิแล้ว
มึงมีเยอะนะ
นั่นมึงดูเลขแปดแล้วเลขเก้าแล้วเก้าอี้
อ่าอ่าเก้าอี้ไป
ขอตังค์ยี่สิบดิขนมหวาน
อ่า
ขนมปัง ด้วยค่ะ ปังฟอน
อ่า
ไม่ให้ท่านมึงรู้จักต้นอันนั้นชื่ออะไรไม่รู้เอาทำไมเขามึงไม่ตอบอ่ะมันไม่ตอบจริงๆแล้วลุงนี่แกล้งพูดไปนะเก้าอี้หิวอะไรไหมกินแต่ข้าวอะไรนะบอกข้าวมึงเก้าอี้มันบอกเลยนะเก้าอี้โต๊ะสิเก้าอี้มันเก้าอี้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 กินอะไรไหมไม่ค่ะทำไมไม่กินทางโน้นตอบมาแล้ว เก้าอี้ซื้อมาเท่าไหร่
แกลองควักควักตังค์แกให้เก้าอี้ยี่สิบเลย
มันไม่ได้ เพราะว่ากูทักทายมันต้องเป็นคนเอาเงินให้เก้าอี้
ก็มีเสียงร้องด้วยอี้มีเสียงร้อง
ที่เกิด
มีเสียง
ร้องมาแล้วเก้าอี้ร้องมาแล้วเก้าอี้ร้องแล้ว
เสียงมีเสียง
มึงถ่ายถ่ายถ่ายกูเอารูปกูคู่เก้าอี้ก่อนมึงไปห้องสองห้องน้ำห้องสอง
เกต
เอาตังค์ให้
เออ
คุยกับใครวะ
เก้าอี้
เอ้ยที่รักมาแล้ว
เฮ้ย ที่รักมาแล้ว
เอาคุยกับเก้าอี้
ที่รักมาแล้ว
คุยแล้วไง
เก้าอี้
มันเป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรมันเก้าอี้เป็นอะไร
เก้าอี้มันไม่สบาย
มันเป็นไงถามมันดิ เก้าอี้เป็นไร
ง่วงนอน
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
มันชื่ออี้
ชื่ออะไรนะ
ตบกูร้อนโอ้ย
ชื่ออี
ถามว่าชื่ออะไร
ไอ้เหี้ยเก้าอี้มีชื่อเหรอวะ มันชื่อเก้าอี้เอาอย่างนี้
อี
พูดดีๆ พูดดีๆอันนั้นนี่นั่งก่อน
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
นั่งก่อนคุยก่อน
มึงคุยกับเก้าอี้ให้รู้เรื่องก่อน
ยังไม่ได้จ่ายค่าหน่อไม้เลย
คุยให้เขาให้รู้เรื่องก่อน
อ่า
มันยังไงมันชื่อมันกินข้าวหรือยัง
เก้าอี้กินข้าวยัง
อ่า
เออ
มึงอย่าสวนดิกูคุยกับเก้าอี้อยู่บ้าหรือเปล่า
ครับขอโทษครับ ถามเลย
เก้าอี้กินข้าวยัง
อืม
มันตอบว่าไง
มันว่าไงเก้าอี้ว่าไง
บ้าปะเนี่ย
คนตอบคือใครเก้าอี้ตอบไม่ได้เก้าอี้
เขาตอบได้
ตอบได้ที่ไหนพูดอยู่คนเดียว
มึงก็ลองคุยดูมึงเอาหูฟังใกล้ๆดู
ไม่ได้
ลองฟังลอง
แบมแบมเก้าอี้นะตอบเลยเพิ่งกินยาไปอีกเดียว
เออมึง
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ตอบว่ากะเพราไก่ไข่ดาว
เก้าอี้หรือว่าสมจิต
ลองเอาตังค์แกวางไว้ยี่สิบดิตรงเก้าอี้จะหายไหม
ไม่ได้
เออดูว่าตังค์จะหายไหมเออ
หายเพราะว่าข้าวครัวใครหาย
เอา
ลองดู
ลอง
มึงก็
ก่อน
ดู
ลองดิ
ตังมา
เฮ้ย ลองดูก่อนก็ตังสมจิต
ไม่ได้ก็ตังค์มึงไง
ไม่ได้
ดิ
เดี๋ยวคนแย่งรำคาญไม่อยากเอาเจ็บ
มึงถามเก้าอี้เขาต้องการอะไร ถามว่ามีคนนั่งเขาเจ็บไหม
ถามก่อนแล้วคนนึงมาสวนนี่จะถามได้ไงวะ
เอาขอโทษเอา
ไม่ได้ขอเงินสักหน่อย
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
คนอื่นก็ไม่ได้ตัวมันออกเลย
อ่าอ่า
ถามว่าไงบ้างลุง
มึงก็ถามว่ามีคนนั่งมาทุกวันเขาเจ็บบ้างไหม
มีคนนั่งทุกวันเจ็บบ้างไหม
น่าได้แล้วไหนแม่เข้าท่าเว้ย
เจ็บแล้วเก้าอี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเอาให้โยน
อันนี้ เอออันนี้ต้องเก็บก่อน
ให้โยนเก็บก่อน
ต้องเก็บอันนี้ต้องเก็บก่อนอ่ะเหรอ
ให้เขาสั่งก่อนดิมึงไม่รู้
ไม่ไม่
เออ
จัก
เก้าอี้คุยอ่ะ
เออเอาให้โยนเก็บก่อน
เก้าอี้ มีใครนั่งทุกวันเจ็บบ้างไหม
อืม
อืม เจ็บ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่นั่งตัวนี้อะมึงจะร้องไห้ไหม
เออ แล้วอะไรอีก
จะร้องได้ไงยังไม่เห็นมันพูดเลย
ก็คุยกับมันสิ มันก็พูด
เก้าอี้มึงร้อนไหมเก้าอี้
เออ
เออ หิวบอกหิว
ลองฟังไกลๆดิ ลองคุยกับมันไกลๆดิ
ได้ยินว่าหิว
เก้าอี้อยากเต้นเหมือนกูหรือเปล่าร้องไอ้ร้องเพลงก็ได้ เต้นก็ได้อยากร้องเพลงหรือเปล่า
ไม่ ได้ยินบอกว่าหิว
ไม่ใช่กูต้องให้มันตอบก่อนว่าเก้าอี้อะไรนะ
เก้าอี้หิว หิว
เก้าอี้หิวข้าว
อ่าควักตังค์เขายี่สิบบาทเนี่ย
เก้าอี้เก้าอี้ดูของ
เนี่ยสมจิตสมจิตเอาตังค์เอามาวางยี่สิบ
ไอ้ห่ามือล้อเล่นกูยังไม่มีตังค์ตังค์ไม่ตังค์กูได้ซื้อทุกอย่างเลยมึง
อย่า
คุยเก้าอี้ให้รู้เรื่องก่อน
เออด่าให้นัดหน่อยดิลุง
อันนี้
เฮ้ยเฮียนัทเขากำลังถ่ายคลิปอยู่
กูจะใส่
ขอโทษครับ
เออ เงินนี่กูใครแล้วเขาบอกให้ป้าหรือเปล่าเขาบอกให้กินกับข้าวมันไก่จานเดียว เก้าอี้
เออ
หิวข้าวไม่ได้นะเดี๋ยวกูคุยกับเก้าอี้มันก็หาว่ากูบ้าหรือเปล่าคนที่บ้าเลยเขาเป็นไง
ไป
กูไม่รู้เลยว่าอะไร
มาคุยสิ
เจ็บไหม
แต่เขาเขาไม่ต้องตอบเก้าอี้นะ
เจ็บเออ พูดมา
เก้าอี้เป็นยังไงบ้างเก้าอี้
เจ็บไหมเนี่ยไอ้ยีนี้
ดูเรื่องเก้าอี้
คุยรู้เรื่องยัง
ยัง
อ่ะคุยรู้เรื่องเลย
อย่าไปนั่นไปนี่ไปเที่ยวอย่างนั้น อย่างนี้ไม่ได้นะถ้าไปเที่ยวแล้ว
เอา
เก้าอี้ไม่มีที่นั่งนะ
อ่าอ่าอ่า
เขาให้เราลงไปดูนะแบบเก้าอี้ไม่คุยก็ดูหน้าไม่ได้นะมองหน้ามองตาไม่ได้เพราะอี้อยู่ข้างล่างตัวนั้นนะ
คุยรู้เรื่อง
อืม
ตัวนั้นมันจะอยู่เหมือนเดิมตัวนั้นจะไม่หายไปเก้าอี้อ่ะ
มันคุยรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่อง
อ้าวไอ้ยคุยตั้งนานเองไม่รู้เรื่องอีกเหรอ
ไม่รู้เรื่องมันก็ตอบมาแล้วสิ
แล้วเก้าอี้มันกินยายังวันเนี้ย
เก้าอี้เหรอกินยา
อ้าว มันป่วยอยู่อ่ะ
กูกินหนูกินยาไม่ได้มันบอก
อ้าวทำไมอ่ะ
เพลีย
เก้าอี้เพลีย
เก้าอี้ไม่มีโอกาสไปกินยาเพราะเก้าอี้มันพูดไม่บอก
เก้าอี้มันจะเพลียได้ไง
เป็นไรอะ
เอาตังค์วางไว้ยี่สิบ
ไม่อย่าเพิ่งค่อยเก้าอี้ต้องอนุญาตให้เก้าอี้ตอบได้ก่อนถึงจะให้ตังค์โยนะ
ใช่เอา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 ถ้าคุย
โยครบยังโย
เนี่ยไม่ให้ค่อยพยาบาลเขาเป็นหมอประจำตึกเจ้า
งั้นเอาเอาเอาวางนี่ก่อนเดี๋ยวว่ามันจะหายไหมนะ อย่าไปหยิบนะ
เราคุยเก้าอี้ได้ยี่สิบบาทเลยเว้ย
อย่าอย่า
นี่จุดแปด
อย่าอย่าวางนะ
เก้าอี้
คุยสิ
ไอ้เหี้ย
งั้นอย่าด่าสิ
เขาไม่ให้มาเรียกว่าคุยเขามาคุยคน
เขาถ่ายทอดอยู่มึงจะมา
บอกเขาว่าคุยคนเดียว
ด่าทำไมอ่ะ
เก้าอี้
เออ
พ่อมันตายมั้งพวกนี้
เพราะมันตายหรือเปล่า?